หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับ เครื่องบินขับไล่เร็วเหนือเสียงในตำนานอย่างมิโคยาน กูเรวิช MiG 21 หรือ MiG 21 นั่นเอง เครื่องบินรบของกัมพูชา ถ้ามันบินได้จะส่งผลต่อสงครามอย่างไร ครั้งหนึ่งครับ มันเคยเป็นเขี้ยวเล็บของกองทัพอากาศกัมพูชา แล้วมันหายไปไหน ทำไมในยามที่มีความตึงเครียดหรือสถานการณ์รบตามแนวชายแดน เราถึงไม่เคยเห็นเครื่องบินรุ่นนี้ถูกส่งออกมาปฏิบัติภารกิจแม้แต่ครั้งเดียว บางทีมันอาจถูกจอดทิ้งจนเป็นเศษเหล็กไปแล้วก็ได้ ใช่ครับ นั่นมันคือความจริง หรือบางทีอาจจะมีเหตุผลที่ซับซ้อนกว่านั้น วันนี้ครับผมไม่ได้มาเล่าข่าวนะครับ แต่เราจะพามาดูเครื่องบินรบ MiG 21 ตั้งแต่ประวัติศาสตร์และสมรรถนะของมันแบบละเอียด ไปจนถึงวิเคราะห์ปัญหาทีละข้อแบบถึงแก่น รับรองว่าคุณจะได้รับข้อมูลที่แน่น และได้รู้ว่าทำไมกัมพูชาถึงมีเครื่องบินลำนี้ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปดูว่าทำไมมันถึงบินไม่ได้ เราต้องรู้จักกับพระเอกของเราให้ดีเสียก่อนครับ MiG 21 ชื่อเล่นของนาโต้ที่ตั้งให้คือ Fish Bed หรือเตียงปลา ซึ่งฟังดูแล้วตลกมากครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าตอนนั้นที่มันออกมาในช่วงใหม่ๆ ในปีคศ 1960 เนี่ย มันไม่มีใครขำออกแน่นอนครับ หัวใจหลักในการออกแบบ MiG 21 คือปรัชญาของโซเวียตนั่นเองครับ นั่นก็คือ ง่าย เยอะ และได้ผล เขาต้องการเครื่องบินขับไล่ขนาดเล็กที่มีน้ำหนักเบา ราคาไม่แพง ผลิตได้ทีละเยอะๆ เพื่อส่งไปประจำการทั่วทุกมุมโลก มันถูกออกแบบมาให้เป็น interceptor หรือเครื่องบินสกัดกั้น โดยทำหน้าที่บินขึ้นไปสอยเครื่องบินทิ้งระเบิดของศัตรูให้ร่วงโดยเร็วที่สุดครับ โอเคครับ เรามาดูสเปคของมันหน่อยดีกว่า ดีไซน์ครับ มันมีลักษณะที่โดดเด่นมาก คือทรงกรวยที่จมูกของเครื่องบินครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ดีไซน์เท่ๆนะครับ คือส่วนหนึ่งของระบบเรดาร์ที่ควบคุมอากาศที่ไหลเข้าสู่เครื่องยนต์ เรียกว่า shock cone มันสามารถขยับเข้าออกได้ตามความเร็วของเครื่องบิน นี่คือสุดยอดไอเดียในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ เครื่องยนต์ หัวใจของมันคือเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตเทอร์มันสกี้ R25 อันทรงพลัง ที่สามารถให้แรงขับเคลื่อนมหาศาลเมื่อเปิดสันดาปท้าย หรือ Afterburner ทำให้มันมีความเร็วสูงสุดได้ถึง 2 มัคหรือ 2,450 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ บินจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ได้ในเวลาไม่ถึง 20 นาทีนั่นเองครับ อาวุธที่ติดมากับเครื่องบิน เริ่มแรกมันมีแค่ปืนใหญ่อากาศขนาด 23 มม ติดกับตัวเครื่องครับ แต่จุดเด่นของมันมีอาวุธใต้ปีกที่สามารถติดตั้งจรวดได้ โดยจรวดคู่บุญในยุคแรกๆของมันคือ Viper K13 หรือที่นาโต้เรียกว่า AA2 ซึ่งเป็นจรวดนำวิถีด้วยความร้อนที่ก๊อปปี้มาจากจรวดไซเวนเดอร์ของอเมริกานี่แหละครับ เรียกได้ว่าแรงบันดาลใจการก๊อปปี้เนี่ยมาเต็มๆเลยละครับ ด้วยความที่มันถูกและดีทำให้ MiG 21 เนี่ยถูกส่งออกไปใช้งานกว่า 60 ประเทศทั่วโลก มันคือสัญลักษณ์ของการแผ่อิทธิพลของโซเวียต และเป็นเครื่องมือสร้างสมดุลอำนาจในหลายภูมิภาค และหนึ่งในนั้นก็คือกัมพูชาครับที่ได้ใช้มัน เอาละครับ ตัดภาพมาที่ประเทศกัมพูชาในปีคศ 1980 หลังจากยุคเขมรแดงอันโหดร้ายสิ้นสุดลง รัฐบาลใหม่ที่ได้รับการหนุนหลังจากเวียดนาม และสหภาพโซเวียตก็เริ่มก่อสร้างกองทัพขึ้นมาใหม่ และแน่นอนว่าการสร้างกองทัพอากาศให้ดูน่าเกรงขาม คือหนึ่งในภารกิจสำคัญ ช่วงในปี 1988 ถึงปี 1989 นี่แหละครับ ที่ของขวัญชิ้นใหญ่ถูกส่งมาจากสหภาพโซเวียต นั่นก็คือ ฝูงบิน MiG 21 จำนวนประมาณ 18-20 ลำ ประกอบไปด้วยรุ่นหลักคือ MiG 21 BIS ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาต่อยอดมาจนเกือบจะสมบูรณ์ที่สุดของซีรีส์นี้แล้ว เรดาร์ดีขึ้น บรรทุกอาวุธได้มากขึ้น และยังมีรุ่น 2 ที่นั่งสำหรับการฝึกที่เรียกว่า MiG 21 UM อีกจำนวนหนึ่งครับ การมาถึงของ MiG 21 เนี่ยถือเป็นเชิงสัญลักษณ์สำหรับกัมพูชาเลยนะครับ มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่ากองทัพอากาศของกัมพูชากลับมาแล้ว และคราวนี้กัมพูชามีของเล่นที่มีความเร็วเหนือเสียงด้วยนะ ซึ่งการได้เครื่องบินรบครั้งนี้ มันคือความภาคภูมิใจของชาวเขมร มันคือศักดิ์ศรีของชาติในยุคนั้นจริง ๆ ภาพของ MiG 21 ที่มีตราสัญลักษณ์ของกัมพูชาจอดเรียงรายอยู่ คงเป็นภาพที่ทรงพลังมากๆ จนต้องแกะสลักไปในกำแพงวัดเลยทีเดียวล่ะครับ แต่สุดท้ายความฝันอันสวยงามของกัมพูชาก็อยู่ได้ไม่นานครับ พายุลูกใหญ่ที่มีชื่อว่าความจริงก็คือความจริงกำลังจะพัดเข้ามา และมันก็ได้เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของฝูงบินนี้ไปตลอดกาล เอาละครับ เข้าสู่ช่วงปัญหาของ MiG 21 ที่ชาวกัมพูชาเจอนะครับ ผมจะแบ่งปัญหาที่ทำให้ MiG 21 ของกัมพูชาเนี่ยบินไม่ได้เป็น 4 หัวข้อหลักๆนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด 1. ปัญหาคลาสสิก งบประมาณที่ไม่เคยพอ ข้อแรกเลยครับ ค่าเลี้ยงดูแพงหูฉี่ การดูแลเครื่องบินรบมันมีสิ่งที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงการบินครับ ซึ่งของ MiG 21 เนี่ยแม้จะถูกกว่าเครื่องบินยุคใหม่ แต่ก็ยังเป็นเงินที่มหาศาลอยู่ดี การบินหนึ่งครั้งประมาณ 30-40 นาทีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือสูงกว่า ซึ่งมันแพงมากๆเลยครับ และชาวกัมพูชาต้องเข้าใจว่าทุกชิ้นส่วนของเครื่องบินรบมันมีอายุการใช้งาน ไม่ใช่แค่เติมน้ำมันแล้วบินได้ ตัวอย่างเช่น เครื่องยนต์ต้องมีการผ่าเครื่องครั้งใหญ่ทุกๆ ไม่กี่ร้อยชั่วโมงการบิน ค่าใช้จ่ายระดับหลายล้านบาทเลยล่ะครับ ถัดมาที่โครงสร้างต้องมีการเอ็กซเรย์ตรวจสอบรอยร้าวขนาดเล็กที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าตลอดเวลา และอะไหล่สิ้นเปลือง เช่น เบรก ระบบไฮดรอลิก ไส้กรองต่างๆ มันแพงกว่ารถเฟอร์รารี่อีกครับ และต่อมาเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี 1991 เงินสนับสนุนที่เคยได้ก็หายวับไปกับตา กองทัพกัมพูชาต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเหล่านี้เองทั้งหมด ซึ่งเมื่อเทียบกับความต้องการด้านอื่นๆของประเทศกัมพูชา การทุ่มเงินเพื่อให้เครื่องบินเก่าๆบินได้เนี่ยจึงกลายเป็นเรื่องที่มีความสำคัญรองลงไปโดยปริยายเลยครับ 2. อะไหล่ที่สาบสูญ ปัญหานี้หนักหนาสาหัสมากครับ ต่อให้มีเงินแต่ถ้าไม่มีอะไรจะซื้อจะทำยังไงล่ะครับ หลังโซเวียตล่มสลายโรงงานผลิตอะไหล่ MiG 21 ก็ทยอยปิดตัวลง สายพานการผลิตเนี่ยมันขาดสะบั้นไปแล้วครับ อะไหล่แท้ๆจากโรงงานแม่กลายเป็นของหายากระดับตำนาน และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากอะไหล่หายาก มันก็คือตลาดมืดครับ ประเทศต่างๆ ต้องไปไล่หาซื้ออะไหล่มือสองจากประเทศที่เคยใช้ MiG 21 เหมือนกัน ซึ่งคุณภาพก็ไม่มีใครรับประกันนะครับว่ามันจะดีหรือไม่ดี บางทีอาจจะได้อะไหล่ที่ใกล้หมดอายุการใช้งานมาแล้ว หรือที่แย่กว่านั้นคืออะไหล่ปลอมครับ คุณลองนึกภาพดูว่ากำลังบินด้วยความเร็วเหนือเสียง แล้วปีกหลุดเพราะว่าใช้น็อตปลอมดูสิครับ บอกได้ไม่กี่คำเลยครับ ว่านักบินกัมพูชากำลังจะเจอภัยพิบัติระดับหมอลำแน่ๆครับ จากสาเหตุอะไหล่หายากหรืออะไหล่ติด back order เนี่ยสิ่งที่กองทัพอากาศหลาย ๆ ประเทศรวมถึงกัมพูชานะครับจำใจต้องทำคือการกินเนื้อพวกเดียวกัน ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ คือ สมมุติว่ามีเครื่องบิน 10 ลำ บินได้จริง 5 ลำ พอเวลาผ่านไปลำที่ 5 เกิดเสีย ต้องการอะไหล่ A แต่หาซื้อไม่ได้ก็ต้องถอดอะไหล่ A จาก1ใน 5 ลำ ที่จอดเป็นซากอยู่แล้วมาใส่แทนทำแบบนี้ไปเรื่อย ๆ สุดท้ายซาก 5 ลำก็กลายเป็น 6 7 8 จนเหลือเครื่องบินที่บินได้จริง ๆ แค่ลำสองลำเท่านั้น หรืออาจจะไม่เหลือเลย เพราะว่าอะไหล่ปนกันมั่วนี่แหละครับ 3. มรดกสงครามเย็นปะทะเทคโนโลยี 5G มาถึงปัญหาเชิงเทคนิคนะครับ พูดกันแบบไม่เกรงใจเลยคือ MiG 21 เนี่ย มันตกยุคไปแล้วอย่างสมบูรณ์เลยล่ะครับ ห้องนักบิน MiG 21 เนี่ย เต็มไปด้วยมาตราวัดแบบเข็ม หรือที่ฝรั่งเรียกว่า
Steam gauges.
มันเหมือนหน้าปัดรถยนต์เก่าๆครับ นักบินต้องกวาดสายตาดูข้อมูลจากหลายๆ ที่พร้อมกัน ซึ่งต่างจากเครื่องบินยุคใหม่ที่เป็น glass cockpit หรือก็คือมีจอภาพแบบ multifunction แสดงข้อมูลทั้งหมดที่ทำให้นักบินทำงานง่ายและเร็วกว่าเยอะครับ เรดาร์ของ MiG 21 รุ่นที่กัมพูชามีเนี่ยคือรุ่น Sapphire 21 ซึ่งมีระยะการตรวจจับที่สั้นมากก็ประมาณ 20-30 กิโลเมตรครับ ซึ่งแตกต่างจากกริปเพนที่ไทยใช้มาก ซึ่งกริปเพนของไทยมีระยะการตรวจจับประมาณ 200-300 กิโลเมตรเลยละครับ ถ้าสรุปง่ายๆก็คือเจ้า MiG 21 เนี่ยคือมองได้แค่ในระดับเดียวกัน หรือสูงกว่าเล็กน้อย ถ้าศัตรูบินต่ำเลียดพื้นมา เรดาร์ก็จะมองไม่เห็นเลย ในขณะที่เครื่องบินยุคใหม่มีเรดาร์แบบ lockdown shutdown ที่มองเห็นและยิงเป้าหมายที่บินต่ำกว่าได้สบายๆ ระบบป้องกันตัวเจ้า MiG 21 เนี่ยแทบจะไม่มีระบบป้องกันตัวเองจากจรวดสมัยใหม่เลยครับ ไม่มีระบบแจ้งเตือนข้อมูลเมื่อถูกล็อกเป้า พูดง่ายๆ คือมันตาบอดและหูหนวกนั่นเองครับ ในสมรภูมิอิเล็กทรอนิกส์ในยุคใหม่เนี่ยแทบจะเป็นขยะดีๆ นี่เองครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ การส่ง MiG 21 ขึ้นไปปะทะกับเครื่องบินรบสมัยใหม่ มันก็เหมือนส่งนักรบสปาร์ตันที่ถือหอกกับโล่ ไปสู้กับหน่วยซิลที่ถือปืนไรเฟิลติดกล้องเล็งนั่นแหละครับ ผลลัพธ์ที่ตามมามันคาดเดาไม่ยากเลยใช่ไหมครับ 4. นักบินจะเอาอะไรมาบิน ปัญหาข้อสุดท้ายแล้วนะครับ แต่สำคัญไม่แพ้กันก็คือคนครับ ทักษะการบินขับไล่เนี่ยมันเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนเสมอ นักบินรบต้องมีชั่วโมงการบินต่อปีในระดับที่กำหนดเพื่อรักษาสถานะ Combat Ready หรือพร้อมรบนั่นเองครับ แต่พอมันเกิดวงจรอุบาท เครื่องบินเสีย ไม่มีเครื่องให้ฝึก นักบินขาดชั่วโมงบิน ความชำนาญลดลง ไม่กล้าปล่อยให้บินกับเครื่องที่เหลืออยู่ ซึ่งก็ไม่สมบูรณ์ 100% เพราะเสี่ยงเกินไป มันก็จบครับ เจ้าเครื่องบินเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องมีอีกต่อไป พูดง่ายๆก็คือไม่มีนักบิน แล้วจะมีเครื่องบินไปทำไมล่ะครับ เมื่อพิจารณาจากปัญหาทั้ง 4 ข้อจะเห็นได้ว่าการที่ MiG 21 ถูกจอดทิ้ง มันไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการยอมรับความจริง และการปรับตัวของกองทัพกัมพูชาครับ พวกเขาได้เปลี่ยนยุทธศาสตร์ใหม่ คือแทนที่จะทุ่มเงินไปกับหลุมดำที่ไม่มีวันเต็มอย่างฝูงบินเก่า ก็หันไปเน้นการป้องกันภัยทางอากาศจากภาคพื้นดิน เช่น ระบบจรวดต่อสู้อากาศยาน ซึ่งอาจจะคุ้มค่ากว่า และหันไปจัดหาอากาศยานที่เหมาะสมกับภารกิจและงบประมาณในปัจจุบันมากกว่าครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ MiG 21 พญาอินทรีปีกหักแห่งกัมพูชานะครับ จากสัญลักษณ์แสนยานุภาพในวันวาน สู่การเป็นอนุสรณ์สถานประวัติศาสตร์ที่จอดนิ่งอยู่ในโรงเก็บ มันไม่ได้ถูกยิงตกโดยข้าศึก แต่ถูกทิ้งไว้เพราะฮุนเซนชอบคาสิโนมากกว่าครับ หวังว่าวันนี้ทุกท่านจะได้ข้อมูลที่เรานำมาฝากกันนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่ผมนำเสนอสำหรับวันนี้ CHE PODCAST Story ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ